ย่อกู้แล้วแล้วเออฮอดเวลาทำการแสดงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาเบาๆหลายใหญ่ห่างเนาะเอาเตือนอาจารย์เออฮอดเวลาทำการแสดงแล้ว มือนี้ลูกหลานได้มานำภูมิปัญญาของพื้นถิ่นอีสานหุ่นกระบอกโบราณนำมาเล่าขานให้ท่านได้ชม ผมที่ขอบอกเล่าภูมิปัญญาผู้เฒ่าเฮาบรรพชน งามเอาเหลือหุ่นน้องเรือสิเล่า ภูมิปัญญาผู้เฒ่า หาตอนเอาไม่มาเฮ็ดหัว ว่าแต้มแต่งสีงดงามดีบ่มีมองมัว เย็บผ้า ทำตัวแขนขาเฮ็ดจนแล้วทั่ว สั่งสรรค์เป็นตัวหุ่นกระบอกอีสานทอสังวานพองแผ้วประยุกต์จากแนวหนังบักเตออีสานนำมาเล่าผ่านทำนองหมอลำสำเนียงขอนแก่น เติมเพลงเข้าใส่ตลกใส่น้ำมวนป้อนเอ็นประสานเสียงแคนฝากตอนแฟนๆหุ่นกระบอกขอเนื้อแกน ไปเด้อวันนี้เฮาหอดเวลาทำการแสดงแล้วล่ะไปไปไป ขอขอบคุณที่ท่านการุณให้ความเมตตาหุ่นน้องเรือกลับมา ขอกล่าวคำว่า
ฮัลโหล take take สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Good afternoon นะครับผม Good afternoon อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะพี่น้องเด้อโอ้โอ้พระแมนภาษาอังกฤษเอ้ยมาได้ยินเสียงดนตรีปลือเพื่อปั้มละอยู่มาเป็นได้ห้นห้นห้วยห้วยอยู่ เอ้ยผมดกดกนี่วีมานี่มุนมัด เออพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาทั้งเทิงก็ใช่ว่าป๊าดพระเอกมาเราตีพระเอกพระเอกออกฉากแรกเลยตีโมแมนเด้อพี่น้องขอแหงผู้ดีซื้อๆเอาบัดนี้สิได้ทำการแสดงให้พี่ให้น้องเบิ้ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชกกันด้วยหมัด ซัดกันด้วยศอกตอกกันด้วยเข่าตกลงไปแน่น้ำดิตามลงไปแท่งเลยเลือดแดงจ้ายไปนะพี่น้องเอ้ย เอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาพี่เวลาน้องเนาะเออขอเชิญพี่เชิญน้องนี่พบกับนิทานนิทานนี่สวานิทานเรื่องวิญญาณรักนางผีดิบพะนะโอ้
เอา ว่าไปได้เป็นขีตือกแต่ว่ามีนางผีฉุกติ
เออพ่อใหญ่
เกี่ยวข้างบ่ดีอยู่
พ่อใหญ่นี่จะเป็นผู้หายันตายเนาะเจ้าเนาะ เออเพราะว่าเป็นการเบ้าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะเออขอเชิญพี่เชิญน้องนี่พบกับพระเอกรอผู้นำทีมงานของเฮาเนาะครับไก่โลกาอยู่ใส่เนาะไก่โลกาเอ้ย
สิบนิ้วย่อมือนอม นบใส่เหนือกีสา ขอวันทาแฟนแฟนทั่วแดนเนื้อไต ในวันนี้เพชรน้องเหลือมารับใส่สีบงันให้แฟนมวน หลังขอส่วนพี่น้อง ฟังลำลองให้มวนใจ นี่น้อง และสมมตินามตามทองเรืองโตกับผมเองมีนามว่าองค์ชายไก่โลกา นับแต่ไก่โลกาได้มาเรียนวิชากับพระเจ้าตานี่กะไลฝ่าลาปีมาแล้วได้นั่งกันจะหน้าลูกสาวพระเจ้าตานี่เป็นนั่งลูกนั่งเมีย อีแม่เอ้ยมาเรียนวิชากับสำเร็จเสสีนเบิดไปสู่สิ่งสู่อย่างแล้วบ่ได้กลับบ้านกลับซองหาพ่อหาแม่จากเทียบัดที่นี่เลยคืออยากกลับบ้านซะดิและสิส่วนนั่งกัญจนาผู้เป็นเมียนี่กลับไปนํแต่ว่าอยู่ไสล่ะกัญจนาเอ้ยกัญจนาออกมาหาไอ้เนี่ยกัญจนา
อยู่นี่จ้ะเสด็จพี่ สิบนิ้วมือหนาดน้องประนมแนบเสด็จพี่ เอิ้นน้องมามือนี่แม่นมีแท่เรื่องใด เอิ้นน้องมามือนี่แม่นมีเรื่องอย่างน้อเสด็จพี่
โอ้ยนางเอ้ยตั้งแต่อายมาเรียนวิชาอาคมกะหลายฝ่าหลาปีมาแล้วได้โตเป็นเมียกะหลายปีมาแล้วบ่ได้กลับบ้านกลับซองหาพ่อหาแม่จากเทีย
จ้า
อายเล็กคืออยากกลับบ้านกลับซองสะดินางสิพาโตนี่ไปไหว้พ่อไหว้แม่แต่ว่าก่อนสิกลับไปนี่เฮาพากันไปกราบลาพระเจ้าตาซะก่อนเนาะนางเนาะ
จ้า จ้า
ปะเฮาปะเฮาก่อนแดดสิฮ้อนปะ
ไปจะเสด็จพี่
โอ้ย อยู่แต่ในป่าได้ดงหลายเพราะเคยเห็นคนหลายป่าเนี่ยก็มาตื่นได้ป่านี่ใช่ไหม โอ้ยพี่น้องเขียนไล่ๆนี่พ่อแม่นกางเกงในเสียดาวนี่พี่น้องเนี่ย ข้าพเจ้าเนี่ยคือเลือดสี เลือดสีเลือดสีแล้วกันเลือดสี โอ้ยอาตมาเด็กจำศีลอยู่ในป่าหิมพานต์เด็กหลายป่าลาปี ก็มีลูกศิษย์อยู่ผู้หนึ่งนี่ซื้อไก่โลกา กับลูกสาวหลากัจจนาลูกพรสุมือสุเวนนี่มาหาพ่อหรือว่าขาดผู้นี้เป็นไสหรือ
อยู่นี่ครับพ่อ
อยู่นี่จ้ะพ่อ
อยู่ใส่ล่ะโอ้ย
ไก่โลกกาหวายครับพ่อ
ไหวจ้ะพ่อ
โอ้ยความสุขจะมีแก่เจ้าไก่โลกากัจจนาเอ้ยมามือนี้มีเรื่องอย่างน้อ
โอ้ยพ่อเอ่ยตั้งแต่ลูกมาเรียนวิชาอาคมกับพ่อกะหลายฝ่าลาปีมาแล้วกะสำเร็จเสียสิ้นเบิดสุอยางแล้วเออได้ลูกสาวพ่อนี่เป็นเมียกับพ่อแห้งแล้วคือจะกลับบ้านกลับซองสวัสดีพ่อไปพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองพ่อคิดเห็นมาประการใดเนาะครับ
เอ้ยเจ้าคิดว่าจะไปพัฒนาบ้านพัฒนาเบื้องกลับไปแล้วไปพัฒนาบ้านเนาะ
ครับพ่อ
เออ ตัวว่าจักแต่พอกับบ่ขัดบ่ขวางดอกละให้เจ้าทั้งสองคนได้เดินทางไปตลอดปลอดภัยเด้อ
ครับพ่อไก่โลกากราบล่าแล้วครับพ่อ
กราบจ้ะพ่อ
สวัสดีพี่น้องเอ้ยไก่โลกากับนานน้องได้เดินโด่งดันป่าขึ้นไปหาพระบิดาพระมารดาหม่อมเจ้านครเขาเวียงหลวงไพ่ไพ่กวงผืนแผ่นพวงหนาจักสิมีสาสาผีสางไพ่หายอันตรายไพ่หนาสิมีหูหรือบ่แม่นสิหกห่างเหียนไพ่หนาแม่นจังใดเด้นอน้ำใหม่มากกันจะหน้าเอ้ยน้ำใหม่มาเด้อ
พาคือวังเวงแค่เสด็จพี่
โอ้ยบ่ต้องย่านหยังดอกล่ะเอ้ยน้ำใหม่มาเด้อมา ป๊าดผู้สาวทั้งไหนมางามแท้เนี่ย ไอ้มักเขาเล่นกันจะนะ
เสด็จพี่
ไม่หยังกันจะนะ
อย่าไปเสด็จพี่
อย่ามาหาไม่ถอดกันจะนะหักเขามันเก่าไปแล้ว
เสด็จพี่
ป๊าดมางามป๊าด
พี่น้องเอ๋ย วาสนามาขี่ให้จำต้องอายดอกไก่นี้ ย้อนว่าอีผีดิบมาเป่างอนวนหลอกผัวของขาจังต้องม่นลงผีหาย จังในไล่หนาดอยค่าของอยู่คอยเถอะเนาะ ไอ้ไก่โลกาเอ้ย
โอ้ย โอ้ย มันมาเป็นคนตัวนี้มันเป็นผีดิบตัวนี้แม่เว้ยนอนนำอยู่บนขึ้น พี่น้องเอ๋ยเป็นจังเวียนกำต้องมาหลงม่นผีปอบหาเพราะลืมตาขึ้นได้ก็เห็นหูบ่แม่นคนไก่โลกะกะดันดนขึ้นนครหาเมียเก่าเป็นนิทานแต่เข้ามาเว้าสู่ทานฟังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อจะว่าหักบาดมุ่งคือจังสูงงมหัวคือจังเมฆข้ามัวเมฆฝนนวลหอนเป็นบทก่อนม่อนเบาผมมาเล่าหุ่นกระบอกบ้านหนองเรียทินยังสืบสานไว้ให้ทานชมซะแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเด้อบัดนี้นี่ท่าน